ก็เลยเล่ากันให้ฟังแล้วเมมเจอกันก็เล่ากันคุยกันอะไรเงี้ย แล้วน้องก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยนิสัยของคนเริ่มแก่ ตื่นเช้าขึ้น <laughs> ใช้เวลาตอนเช้านานขึ้นอะไรเงี้ยหนูแบบ ก็ไม่ขนาดนั้นไหมอ่ะ คือตอนเนี้ยหนูกลายเป็นว่าถ้าเกิด จะต้องออกไปทำงานสมมติออก8โมงหนูต้องตื่น7โมงต้องตื่นมาให้ร่างกาย wake up ก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งต้องตื่นมาก่อนดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยเผาผลาญใช่แล้วค่ะดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยเผาผลาญหนูก็กินอยู่นะคะอันนี้เติมแล้วเพราะว่า เมื่อบ่ายเพิ่งลงไปกินข้าวมาก็เลยเติมขึ้นมานะคะ ใช่แล้ว มันไม่ได้เป็นที่เข่าค่ะแต่เจ็บเป็นโซนกล้ามเนื้อนิดหน่อยเฉยๆเอง ดื่มชาใช่ ก็ ที่คุยกันแล้วออนดันทักว่าเนี่ยนิสัยของคนเริ่มแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนั้นคุยกันเงี้ยแล้วก็เล่ากันเนี่ยเราเริ่มต้องตื่นเช้าแบบปกติถ้าสมมติออก 8:30 นหนูจะตื่น 8:15 อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราออกเลย อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า ตอนนี้ก็คือแบบขอชั่วโมงนึงเพื่อตื่นมานั่งแบบอ่านหนังสือก่อนบ้างนั่งชงชาดื่มชาตอนเช้าดื่มน้ำตื่นมาดื่มน้ำ แล้วก็ ถ่ายท้องให้เสร็จก่อน ถ่ายท้องให้เสร็จก่อน ก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าตื่นมาแล้วหนูดื่มน้ำเลยตั้งแต่ตื่นมาแล้วก็ชงนู่นชงนี่ทานเดินไปเดินมาแป๊บนึงอะประมาณครึ่งชั่วโมงหนูก็จะ ถ่ายท้องเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาบน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ค่อยแบบออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเล่ากันให้ฟังแล้วเมมเจอกันก็เล่ากันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยนิสัยของคนเริ่มแก่ ตื่นเช้าขึ้น <laughs> ใช้เวลาตอนเช้านานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบ ก็ไม่ขนาดนั้นไหมอ่ะ แล้วจริงๆก็คือถ้ากินชาเขียวจริงๆก็อยากใส่นมใส่น้ำตาลแหละแต่ว่า นั่นแหละค่ะเราไหนเราก็จะ เบิร์นเพิ่มขึ้น ตอนนี้น้ำหนักเฉลี่ยลงมาอยู่ที่49สูงสุดจะไปอยู่ที่50เวลากินสมมติว่าเมื่อคืนเมื่อวานเค้กยังกินไม่หมดนะคะ เค้กหนูยังทานไม่หมด เนาะ ก็ค่อยๆกินวันละนิดนะคะ <laughs> กินเป็นของหวานหลังกินข้าวอะไรเงี้ย ก็เลย ยังไม่หมดค่ะ ใช่ enjoy morning routine มากขึ้น นะคะ น้ำหนักเฉลี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 19 ถ้าแบบเบาสุดที่คือหลังตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนเนี่ยชั่งก็คือจะอยู่ที่ 48 48.1 หรือ 48.3 กินวันละ กินคำ คือเค้กมันทั้งชิ้นใช่ไหมคะ น้องๆก็คือจ้วงกันไปเรียบร้อยอย่างที่สภาพที่ทุกคนเห็นใน IG Story หลายๆคนนะคะ แต่ว่าก็มันยังเหลืออีกเยอะมาก เชอก็เคยเอากลับมาที่หอ แล้วก็มาตัดแบ่ง ซึ่งตัดแบ่งได้เยอะมาก ตอนเนี้ยยังเหลือเก็บอยู่ในห้องฟรีซอีกกล่องนึง แล้วเชอเก็บไว้ในจานตัวเองจานนึง ซึ่งกินมาประมาณ2มื้อถึง3มื้อแล้วยังไม่หมด เพราะหนูค่อยๆกินจริงๆทุกคน หนูกินแค่แบบ 2 ถึง 3 4 คำ อะไรเงี้ย หน้าเชอคือเชอกินเองค่ะ ทุกคนไม่มีใครกล้าจ้วง หนูก็เลยวันนั้นก็เลยจ้วงเองแล้วกัน <laughs> แล้วก็ จริงๆปริมาณเค้กก็คือ ได้อีก2จานใหญ่ๆ ซึ่งแบ่งให้พี่แม่บ้าน แล้วก็พี่ AR ไป แล้วนะคะ หนูแค่ อยากกิน แต่ว่ากินทีเดียวก็ไม่หมด ก็เลยค่อยๆ หวังว่าเค้กจะเก็บได้นานนะคะ เชอไม่ได้เหมาเค้กมาแค่มันเสียดาย มันเค้กก้อนใหญ่มาก แล้วพี่เขาก็แบบว่า ก็สั่งทำมา ก็อร่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อคืนที่หนูกิน เมื่อคืนวานแบบ2วันที่แล้วกินไป ก็มันก็เลยดีดมาที่50นี่แหละ น้ำหนักนะคะ นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด